ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หมอกสีเลือดบนร่างของคชสารวิเชียรไพบูลย์หายไป เกล็ดบนร่างกายของมันสร้างขึ้นจนเสร็จสมบูรณ์ มันแตกต่างจากเกล็ดสีม่วงของอสูรมังกรคลั่ง เกล็ดของคชสารวิเชียรไพบูลย์นั้นมีสีทองและคล้ายกับของอสูรมังกรคลั่งเล็กน้อย เพียงแต่ร่างกายของมันมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมมาก มันดูแตกต่างยิ่งนักเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ มันดูกล้าแกร่งและทรงพลังมากขึ้นทั่วร่างกายของมันปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีทองราวกับชุดเกราะ ศีรษะของมันดูดุดันอย่างยิ่งขาทั้งสี่ข้างและหางของมันดูหนาและทรงพลังอย่างยิ่ง หากเขาไม่ได้เห็นมันด้วยตาของตัวเองเขาคงไม่เชื่อว่ามันคือคชสารวิเชียรไพบูลย์ตัวเดียวกับก่อนหน้านี้ ชิงสุยมีความสุขอย่างยิ่งในตอนนี้ เขาสัมผัสได้ถึงพลังในตอนนี้ของคชสารวิเชียรไพบูลย์ เมื่อเขาใช้เคล็ดวิชาเบิกเนตรสวรรค์ของเขา พลังของมันเพิ่มขึ้นไปจนถึงแปดร้อยดาราพลังที่เพิ่มขึ้นมาถึงห้าร้อยดาราทำให้ชิงสุยถึงกับพูดไม่ออก เมื่อเขานึกถึงว่าคชสารวิเชียรไพบูลย์ได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตอนนี้ เขาก็ไม่คิดว่ามันแปลกอีกต่อไป แต่เขาไม่รู้ว่าควรจะเรียกมันเรียกมันว่าอะไรในตอนนี้ เขาไม่รู้ว่าตอนนี้มันมีชื่อว่ามังกรไอยรา ดังนั้นเขาจึงยังคงเรียกมันว่าคชสารวิเชียรไพบูลย์ในตอนนี้ พลังแห่งมังกรไอยราเคล็ดวิชาติดตัวเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นสิ่งที่ชิงสุยรู้สึกได้ในขณะนี้ แต่ก็ยังอยู่ในความคาดหวังของเขา หลังจากที่สายเลือดของมังกรภายในร่างกายของมันได้รับการตื่นขึ้นในขณะนี้และพลังของมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรนั้นทรงพลังยิ่งนักนี่ทำให้พลังของคชสารวิเชียรไพบูลย์เพิ่มขึ้นไปถึง หกพันสี่ร้อย ดาราทันที แต่ภายใต้กฎของสวรรค์และโลกทำให้มันเหลือพลังเพียง ห้าพัน ดาราที่ปลดปล่อยออกมาได้เท่านั้น ถึงกระนั้นก็ยังคงมีเคล็ดวิชาที่เพิ่มทวีความรุนแรงขึ้นอีกเป็นสองเท่า ด้วยเคล็ดวิชาต่างๆของมันอาจปลดปล่อยพลังออกมาได้ถึง ห้าพันแปดร้อย ดาราทักษะมังกรไอยราโกรธาพลังโจมตีเพิ่มขึ้นสามเท่าสูงสุดสิบเป้าหมายพลังของมันเพิ่มขึ้นสอง เท่าเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้และชื่อเคล็ดวิชาก็เปลี่ยนไป มันทำให้พลังโจมตีของคชสารวิเชียรไพบูลย์เพิ่มขึ้นมามากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดารา แต่ด้วยกฎของสวรรค์และโลกพลังของมันจะแสดงออกมาเพียง หกพันห้าร้อย ดาราเท่านั้น นั่นก็ดีมากพอแล้วชิงสุยรู้สึกพึงพอใจอย่างยิ่งคชสารวิเทียนไพบูลย์แข็งแกร่งพอที่จะสามารถร่วมต่อสู้กับข้าวได้อีกครั้งแล้วนี่ช่วยเพิ่มความมั่นใจของชิงสุยขึ้นมาอย่างมากเก้าพสุธามังกรไอยรา ระดับสมบูรณ์ครั้งยิ่งใหญ่เพิ่มพลังทำลายขึ้นสิบเท่ามีโอกาสทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตและเคลื่อนไหวไม่ได้ชื่อของเคล็ดวิชานี้ได้เปลี่ยนไปเป็นเก้าพสุธามังกรไอยราด้วยพลังแปดร้อยดารา นี่หมายความว่าเก้าพสุธามังกรไอยรามีพลังมากถึง แปดพัน ดาราแต่สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขยิ่งกว่านั้นคือมันมีโอกาสทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตและเคลื่อนไหวไม่ได้ นี่ทำให้เก้าพสุธามังกรไอยรากลับมาเป็นเคล็ดวิชาที่น่าสะพรึงกลัวอีกครั้งมังกรวชิระลี้ภัยกระโดดออกไปเป็นระยะทาง หนึ่งพัน เมตรทันที เพลบอลวิชานี้เพิ่มระยะของมันขึ้นอีกครั้งปราณกระบี่วชิระ กระจายคลื่นลมปราณออกไปเพื่อโจมตีศัตรูนี่เป็นเคล็ดวิชาสังหารสามารถลดความเร็วของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเคล็ดวิชานี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรวชิระสยบอสูร พลังของศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะ หนึ่งพัน เมตร จำนวนเป้าหมายไม่เกิน สิบ เป้าหมายผลของมันจะคงอยู่ สอง ชั่วโมงชิงสุยยิ้มขึ้นครั้งนี้เขามีความรู้สึกว่าเคล็ดวิชาวชิรสยบอสูรกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีประโยชน์มากกว่าเดิม แม้ว่าระยะทางของเคล็ดวิชานี้จะไกลมากพอแต่ก็ไม่ได้มากนักเมื่อรวมหางของมันแล้วคชสารวิเชียรไพบูลย์มีขนาดประมาณหนึ่งร้อยเมตรการจู่โจมมังกรไอยราคุ้มคลั่ง พุ่งโจมตีเป้าหมายในทันทีพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นถึงสามเท่า การปะทะวชิระคุ้มคลั่งได้เปลี่ยนแปลงชื่อเป็นการจู่โจมมังกรไอยราคุ้มคลั่ง เคล็ดวิชาก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นเคล็ดวิชาของมังกรไอยรา มีเพียงบางเคล็ดวิชาของคชสารวิเชียรไพบูลย์เท่านั้นที่ยังคงไม่เปลี่ยน ดูเหมือนมันจะเปลี่ยนไปใช้ชื่อว่ามังกรไอยรา ชิงสุยมองดูเคล็ดวิชาต่างๆของมันด้วยความประหลาดใจ ด้วยการจู่โจมมังกรไอยราคุ้มคลั่งดูเหมือนนี่จะเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของคชสารวิเชียรไพบูลย์ในตอนนี้ มันสามารถเพิ่มพลังไปได้ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย ดาราแม้ว่าจะอยู่ภายใต้กฎของสวรรค์และโลก พลังที่ปลดปล่อยออกมาก็มีมากถึง เจ็ดพัน ดาราเปลวเพลิงนรการทมิฬ เปลวเพลิงนรการทมิฬใต้ฝ่าเท้าของมังกรไอยราเพิ่มความสามารถในการเจาะเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกันก็เพิ่มความเร็วของมังกรไอยราเป็นสองเท่าเมื่ออยู่ในท้องฟ้านี่ก็เปลี่ยนไปเช่นกัน อย่างน้อยนี่ก็มีประโยชน์และค่อนข้างดีหรือบางทีเขาอาจจะบอกได้ว่าเคล็ดวิชานี้ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งมันช่วยเพิ่มความเร็วและยังเพิ่มความสามารถในการเจาะเกราะ ที่ผ่านมานั้นชิงสุยคิดมาตลอดว่าเปลวเพลิงนรการทมิฬไม่อาจใช้ประโยชน์อะไรได้จริงๆชิงสุยมองไปยังสารวิเชียรไพบูลย์ที่ยืนอยู่บนท้องฟ้าโดยเฉพาะเปลวเพลิงนรการทมิฬที่อยู่ใต้เท้าของมัน ที่ดูราวกับว่ามันกำลังยืนอยู่บนดอกบัวเกราะมังกรไอยราทำให้พลังป้องกันของมังกรไอยราเพิ่มขึ้นอย่างมากร่างกายที่แข็งแกร่งคือความสามารถที่ดีที่สุดของมังกรไอยราชิงสุยอยากจะร้องตะโกนออกมาในตอนนี้ ความสุขในตอนนี้มากซะจนไม่อาจอธิบายด้วยคำพูดได้ชิงสุยยังคงรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากแม้ว่าเขาจะเคยประสบกับความประหลาดใจนับไม่ถ้วนมาก่อนหน้านี้เขายังมีมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรอีกหนึ่ง เม็ดแต่ชิงสุยรู้ว่ามันไม่อาจใช้ติดต่อในเวลาสั้นๆได้แม้ว่าเขาจะรอเวลาจนสามารถใช้มันได้อีกความแข็งแกร่งที่ได้รับก็จะน้อยนิดเท่านั้นพลังที่เพิ่มขึ้นมามากเช่นนี้ล้วนมาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เท่านั้น เมื่อมองไปยังมังกรไอยราที่เปล่งแสงสีทองออกมาชิงสุยตัดสินว่าจะดีกว่าถ้าเขาเปลี่ยนชื่อของมันในตอนนี้เพราะมันมีเกล็ดสีทองทั่วร่างกาย ดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อให้มันว่ามังกรไอยราเกล็ดทองคำพลังของมังกรไอยราเกล็ดทองคำเพิ่มขึ้นมาห้าร้อยดารานอกเหนือไปจากก่อนหน้านี้แล้วมันทำให้พลังของชิงสุยเพิ่มขึ้นมามากกว่าหนึ่งร้อยสิบดารา เป้าหมายของชิงสุยในการมาที่เทือกเขารามศูนย์คือพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาและสัตว์อสูรของเขา ดังนั้นในตอนนี้ที่เขาต้องทำคือโคจรพลังที่ได้รับมาจากมังกรไอยราเกล็ดทองคำโดยปราศจากความลังเลใดๆทันที เมื่อเทียบกับการใช้โอสถเครื่องรางวิญญาณตอนนี้เขาใช้เวลามากยิ่งกว่า มันต้องใช้เวลามากกว่าครึ่งเดือนเพื่อให้ชินกับพลังที่เพิ่มขึ้นมานี้ ในช่วงเวลานี้พลังของชิงสุยจะเพิ่มขึ้นอย่างหนัก มันเพิ่มขึ้นมามากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ดาราหลังจากถือกระบี่ดารายุพฆาตในมือของเขา พลังของเขาก็พุ่งทะยานไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดารานี่หมายความว่าเขาจะสามารถปลดปล่อยพลังออกมาได้ หกพัน ดารา ด้วยเขตแดนแห่งราชันเขาจะสามารถปลดปล่อยพลังออกมาได้ถึง เจ็ดพัน ดาราหากเขาได้รับโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้นเขาจะสร้างความเสียหายกว่า แปดพันห้าร้อย ดารา เขายังมีเครื่องรางสวรรค์พันธนาการกายาและปราณจักรพรรดิรวมถึงวชิรสยบอสูรของมังกรไอยราเกล็ดทองคำเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาสามารถรับมือกับปัญหาบางอย่างที่เข้ามาได้แล้ว แต่ยังไงเขาก็ยังคงต้องระวังเพราะอาจมียอดฝีมือที่ทรงพลังอย่างยิ่งหลบซ่อนตัวอยู่มากมายที่สำคัญที่สุดคือพลังของชิงสุยเพิ่มขึ้นพลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน พลังของแซ่เปลวเพลิงขั้นแรกเริ่มก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยแม้ว่ามันไม่อาจสร้างความเสียหายต่ออสูรมังกรคลั่งได้ชิงสุยก็มั่นใจว่าเขาสามารถปะทะกับผู้ฝึกตนที่มีพลังมากกว่าหนึ่งหมื่น ดาราเหมือนอสูรมังกรคลั่งด้วยอาวุธชิ้นนี้เพราะพลังป้องกันของมนุษย์นั้นไม่อาจเทียบกับสัตว์อสูรได้หากเขาใช้ค้อนดาราเทพอัศนีพยุหราชพลังของชิงสุยจะเพิ่มขึ้นไปถึง สองหมื่นสามพัน ดาราเมื่อเขาใช้สอนพิโรธออกมา ภายใต้กฎของสวรรค์และโลกและเขตแดนแห่งราชันพลังที่ปลดปล่อยออกมาจะมากถึง เจ็ดพันแปดร้อย ดาราด้วยพลังของชิงสุยและเคล็ดวิชาลดพลังของศัตรูอย่างปราณจักรพรรดิหากเขาต้องเผชิญหน้ากับอสูรมังกรคลั่งอีกครั้งในตอนนี้ ผลที่ออกมาย่อมต่างออกไปอย่างน้อยเขาก็จะมีพลังเทียบเท่ากับมันแต่หากเขาต้องการสังหารมันก็ยังคงต้องใช้ไม้ตายที่เขาซ่อนเอาไว้อยู่ดี เพราะคชสารวิเชียรไพบูลย์ได้รับมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรจากอสูรมังกรคลั่งมันไม่อาจรับมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรได้อีกในช่วงเวลานี้ หากมันได้รับมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรในตอนนี้ผลของมุกอสูรที่มันจะได้รับก็จะลดน้อยลงไปหรืออาจไม่ได้รับผลใดๆเลยการใช้มุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรมีระยะเวลาที่ต้องรออยู่ ไม่มีทางที่มุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรจะเหมือนกับยาเพิ่มพลังทั่วๆไปและมุกอสูรยังหลอมขึ้นมาจากแก่นแท้สัตว์อสูรที่เปี่ยมไปด้วยพลังสลายมันออก ไม่ว่ายังไงมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรนี่ก็เหมาะสมให้มังกรไอยราเกล็ดทองคำใช้มากที่สุดแต่มันไม่อาจใช้ได้ในตอนนี้ มุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรของสัตว์อสูรระดับสูงนั้นมักจะให้ผลอย่างเต็มที่เมื่อใช้ครั้งแรกเท่านั้นชิงสุยกำลังมองหาว่ามีสัตว์อสูรของเขาตัวไหนที่สามารถรับมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรของอสูรมังกรคลั่งได้อีก เขาตัดสินใจที่จะสลายมันออกแม้ว่ามันจะน่าเสียดายยิ่งนะเมื่อสลายมันออกแล้วพลังของมุกอสูรจะลดลงไปถึงครึ่งหนึ่งหากมุกอสูรลูกหนึ่งถูกสลายแม้ว่าพลังของมันจะเหลือเพียงครึ่งเดียว มันก็ยังไม่เหมาะกับสัตว์อสูรตัวใดของเขา มันไม่เหมาะสำหรับราชามังกรอสูรเพลิงทองคำของหลวนหลวนเช่นกัน แม้ว่ามันจะมีชื่อเป็นมังกรเหมือนกัน แต่อสูรมังกรคลั่งนั้นไม่มีสายเลือดมังกรใดๆไหลเวียนอยู่ในร่างกายของมันเหมือนราชามังกรอสูรเพลิงทองคำ ข้าต้องเสี่ยงในเรื่องนี้อย่างน้อยหากมันได้ผลก็ถือเป็นเรื่องดี ในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ ข้าต้องหาหนทางที่จะพลังให้ข้าทุกหนทางเพราะข้ากำลังเผชิญหน้ากับนิกายพุทธองค์ทองคำและนิกายทวารอสูรแห่งมหาทวีปธรรมไตรเร็วๆนี้ ชิงสุยยืนยันกับความคิดเห็นของตนเองเมื่อเขาคิดเรื่องนี้ขึ้นมา เมื่อดูเวลา เขาตัดสินใจว่าจะเข้ามายังดินแดนหยกยุพราชอมตะอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เพื่อสลายมุกอสูรนี้ เขายังคงต้องให้แน่ใจว่ามีเวลาพอที่จะทำ ดังนั้นเขาจึงยังคงฝึกฝนต่อไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะ พยายามที่จะปรับตัวให้เข้ากับพลังในตอนนี้ของเขา วันรุ่งขึ้นพวกเขายังคงค้นหาต่อไป แม้ว่าที่นี่จะมีสัตว์อสูรที่น่าเกรงขามมากมาย แต่สัญชาตญาณของพวกเขานั้นแม่นยำอย่างยิ่ง อสูรมังกรคลั่งได้ตายไปด้วยมือของชิงสุย เพราะมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าชิงสุยและมันไม่คิดว่าชิงสุยจะต่อกรกับมันได้ มันไม่เคยแม้แต่จะคิดหนีแม้ในขณะที่ความตายอยู่ตรงหน้าของมัน สัตว์อสูรมักจะหลบหนีตามสัญชาตญาณของพวกมัน เมื่อหลวนหลวนต่อสู้หากนางไม่ได้ต้องการสิ่งใดจากสัตว์อสูรที่นางสู้ด้วย นางก็เลือกที่จะหนี นางต่อสู้เพื่อเพิ่มประสบการณ์ของนางในการต่อสู้และเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของนาง พลังของหนูทลายปฐพีทั้งสิบตัวของหลวนหลวนก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน โดยเฉพาะตัวที่เป็นผู้นำกลุ่ม แม้ว่ามันยังอีกไกลที่จะยกระดับไปยังขั้นแรกเริ่มระดับพลังปราณจักรพรรดิแต่มันก็มีโอกาสที่จะยกระดับขึ้นได้ ความสามารถในการกินของมันทรงพลังอย่างยิ่ง มันสามารถกินมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรที่ทรงพลังยิ่งกว่าตัวมันได้ ท่านพ่อนี่อะไรกัน ทันใดนั้นหลวนหลวนก็ชี้ไปข้างหน้านาง มันคือถ้ำถ้ำที่ซ่อนอยู่ตรงกลางของภูเขา ไปกันเถอะ เราไปตรวจสอบข้างในนั้นกัน ชิงสุยยิ้มให้หลวนหลวนเขาไม่อาจสัมผัสอะไรได้เพราะมันอยู่ไกลเกินไปและต้องเข้าไปใกล้กว่านี้เพื่อตรวจสอบเท่านั้น อาจมีสมบัติบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้ในถ้ำเช่นนี้บางครั้งแต่โอกาสก็น้อยยิ่งนักในช่วงสองสามวันนี้พวกเขาค้นไปไม่น้อยกว่าสิบถ้ำแต่ก็กลับมามือเปล่าเสมอ บางครั้งก็ปะทะเข้ากับสัตว์อสูรเมื่อพวกเขามาถึงปากถ้ำชิงสุยก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่ทรงพลังขึ้นมาทันทีแต่เมื่อเขาลองสัมผัสดูอีกครั้งก็ไม่อาจรับรู้ถึงมันได้พวกเขาอยู่ในเทือกเขารามสูร พวกเขาย่อมไม่แปลกใจหากต้องพบกับสัตว์อสูรที่ทรงพลังในถ้ำนี้และเขาก็ไม่กล้าที่จะประมาทในตอนนี้แต่กลิ่นอายนี้ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่สัตว์อสูรเลยและมันยังตั้งใจไล่เขาถอยไป ชิงสุยเรียกมังกรอัยราเกล็ดทองคำออกมาหลวนหลวนร้องออกมาเพื่อเตือนว่ามีมังกรอัยราเกล็ดทองคำปรากฏตัวขึ้นการปรากฏตัวของสัตว์อสูรที่น่าสะพรึงกลัวสร้างความหวาดกลัวให้แก่นางอย่างยิ่งอย่ากลัวไปเลย นี่คือคชสารวิเทียนไพบูลย์ก่อนหน้านี้มันได้พัฒนาร่างมาเป็นมังกรอัยราชิงสุยรีบอธิบายหลวนหลวนประหลาดใจอย่างยิ่งเพราะมังกรอัยรานี้คล้ายคลึงกับอสูรมังกรคลั่งอย่างยิ่ง สิ่งที่แตกต่างมีเพียงสีของพวกมันเท่านั้นมังกรอัยรานี้ดูทรงพลังอย่างยิ่งนางกล่าวอย่างมีความสุขหลังจากได้ยินชิงสุยอธิบายเจ้าเด็กน้อยเจ้ารออยู่ที่นี่ข้าจะเข้าไปดูข้างในหน่อยระวังตัวด้วย ท่านพ่อชิงสุยบยักหน้าขณะที่เขาขยายการรับรู้ทางจิตวิญญาณของเขาออกไปและเดินเข้าไปในถ้ำนี้แรงกดดันของที่แห่งนี้นั้นต่างจากเทวสถานมันไม่รุนแรงเท่าไร ตอนที่เขาก้าวเข้ามาในถ้ำนี้เขาก็ตระหนักว่ามีกลิ่นอายที่ศักดิ์สิทธิ์และสง่างามอันอ่อนโยนที่น่าเคารพเลื่อมใสนี้ดูเหมือนนี่จะเป็นห้องโถงของวัดแห่งหนึ่ง มันไม่ได้ใหญ่มากนักและไม่มีร่องรอยของสัตว์ป่าหรือสัตว์อสูรที่นี่ฝุ่นบนพื้นนั้นหนาเตอะมีเสาหินขนาดเล็กจำนวนสิบหกเสาที่กระจัดกระจายอยู่เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มละสี่ก้อน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ